นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวกลุ่ม บี มสองทับ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่ค่ะ
ไม่เห็นหน้าเห็นตากันมานานเนาะเห็นกันแต่ในกล้องก็ไม่เปิดให้ครูดู เอ
โอ้เปิดประจำค่ะเปิดประจำ
อนอนเรียนในห้องนอนสบายเหลือเกินนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องโรงเรือน โรงเรือนเลี้ยงสัตว์จะมีอยู่สองระบบ สองระบบคือระบบเปิดและระบบปิด ระบบเปิดจะโล่งเหมือนคอกวัวคอกควายตามท้องไร่ท้องนาเรานี่แหละ ส่วนระบบปิดจะเป็นเชิงอุตสาหกรรมนะคะ ไม่ใช่ใครจะเดินเข้า โรงเรือนเขาได้นะคะ จะเป็นพวกบริษัท ซี พี เบทาโก เจริญโภคภัณฑ์ ก็คือที่เขาเอาเนื้อ เอาไข่มาขายตามห้างสรรพสินค้านั่นเองนะคะ เขาต้องควบคุมการแพร่ระบาดของโรคสุขาภิบาลสัตว์อย่างดีเลยนะคะ อ่าเราจะเห็นชัดเจนนะคะ ก็คืออย่าง ซี พี ไข่ก็จะแพงเนาะ ไข่อะไรนะ เมื่อเช้ากูเห็นคุณครูคนนึงไปซื้อมาไข่อะไรนะลูก
ไข่ออน
มันเป็นยังไงไข่ไข่ออร์แกนิกแล้วก็ออนเซนมันคืออะไรไข่ออนเซน
ออร์แกนิก ออนเซน ไข่กึ่งสุกกึ่งดิบ
คือไข่ไข่ ไข่ต้มที่ไม่สุกแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ดิบ
อ๋อแล้วแล้วไอไอลาวาล่ะเป็นยังไง
ลาวาก็เป็นไข่แดงค่ะ
ไข่แดง
ลาวาค่ะ
ค่ะไข่ไข่
ไข่แดงที่ไม่สุก
ไข่แดงที่ไม่สุก
แดงที่ไม่สุก
แสดงมันต้องมีเทคนิคใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
เออ นี่แหละคือความรู้ด้านอาชีพลูก ไม่จำเป็นหนูไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงไก่ขายนะ แต่หนูไปซื้อไข่ของเขามา แล้วหนูก็มาทำไข่ออนเซน
ค่ะ
มาทำไข่ลาวา มาทำขนม มาแปรรูป นี่คือความรู้พื้นฐาน โรงเรือนเมื่อเรามีสองระบบคือ เปิดกับปิด ปิดจะเข้าค่อนข้างยาก มีการใส่ชุดป้องกันอย่างดีนะคะ
ต้องฆ่าเชื้อไวรัส
ฉีดพ่นล้างอย่างดี ทีนี้มาถึงรูปแบบ รูปแบบของโรงเรือน รูปทรงรูปร่าง จะมีอยู่ห้า ส่งคลิปให้แล้วเนาะ เวลาเท่าไหร่นะส่งคลิปให้เมื่อเช้า
ตีห้า
ตีห้ากว่า
ห้า
เพื่อให้ทั้งออนไลน์ onsite ได้เรียนหมดสะดวกตอนไหน มีอยู่ห้าประเภท ห้ารูปแบบ แบบที่หนึ่ง เพิงหมาแหงน อันนี้เป็นตัวอย่างของตอนพวกเราเรียนอยู่ม มหนึ่ง งานบ้าน อ่ะ เสาสี่เสา แต่ไม่มีด้านข้างนะคะ แล้วก็หลังคาเงยขึ้น เขาจึงเรียกเพิงหมาแหงน เงยขึ้น เพิงหมาแหงน นึกถึงแผงขายผลไม้ข้างทาง แผงขายส้มตำ ใช่ไหมคะ นั่นคือเพิงหมาแหงน แล้วเพิงหมาแหงนกลายเป็นยังไง มีลงมาอีกชั้นหนึ่ง อ่ะ จากแหงนไว้อย่างนี้ แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะคะ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็สี่เสาเหมือนเดิม ทำง่ายๆ ไม่ค่อยแข็งแรง ต้นทุนต่ำ แบบที่คนนิยมมากที่สุดคือ แบบหน้าจัว อ่าหน้าจั่วอย่างนี้จะสี่ด้านแล้วทีนี้นะคะตีสี่ด้านเหมือนบ้านเหมือนอาคารเรียนนี้นี่คือหน้าจั่วนะคะหน้าจั่ว พอหน้าจั่วสองชั้นเป็นยังไงลูกเพิ่มขึ้นมาหลังคาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมคะ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นเนาะต้นทุนก็ต้องเป็นไงสูงขึ้น แต่อากาศจะโล่งไงลูกโล่งโปร่งสัตว์ก็อยู่สบายนะคะมีประตูมีบางบางที่อาจจะมีหน้าต่างด้วยซ้ำส่วนหน้าจั่วสองชั้นกลายเขาจะไม่ค่อยสร้างกันเท่าไหร่ก็คือต่อออกมาอีกเพราะต้นทุนมันสูงขึ้น ถ้าจะทำอย่างนั้นสู้ไปทำโรงเรือนระบบปิดยังดีกว่า แล้วหลังคาที่ใช้มุงล่ะมีอะไรบ้าง
ใบหญ้า
อะไรบ้างสังกะสีร้อนไหม
ร้อน
ร้อนแต่ราคาถูกฝนตกก็เสียงดังเนาะไก่กำลังออกไข่กระต๊ากฝนตกพายุมาตกใจไข่พรุบเข้าไปในท้องอีกก็ได้ แล้วก็เป็นกระเบื้องกระเบื้องราคาแพงขึ้นแต่มันจะเย็นเย็นแล้ว มีปัญหาคือแตกถ้าพายุฝนมาแรงๆแตกตกแตก หรือก็หญ้าคา บ้านเราเรียกหยังไผ่นาเออ เนี่ยง่ายขึ้นนะคะ อ่าพลาสติกก็ได้นะคะแต่จะร้อนส่วนพื้น อ่าพื้นของโรงเรือน ก็จะมีทั้งพื้นดินพื้นกระเบื้อง
พื้นปูนซีเมนต์
พื้นปูนซีเมนต์แล้วแต่ใครเม็ดเงินมากน้อย สรุปโรงเรือนมีสองระบบคือแบบเปิดและแบบ
ปิด
ปิดแบบไหนราคาแพง
ปิด
ปิด ส่วนรูปแบบของโรงเรือนมีห้าระบบ อ่าราคาถูกทำง่ายคือเพิงหมาแหงนนะคะเพิงหมาแหงน อ่าเพิ่มขึ้นมาเพิงหมาแหงนไกล หรือมาสร้างบ้านเดี๋ยวนี้กำลังฮอตฮิต ทรงอะไรนะ
โมเดิร์น
อุ้ยทำไมเก่งจังเลยป๊าดสองสิบสี่ ทรงโมเดิร์น พนะ เออที่แท้เป็นโรงเรือนเลี้ยงสัตว์เราเนาะกลายมาเป็นทรงโมเดิร์นและก็แบบหน้าจั่วนะคะหน้าจั่วสองชั้น แล้วก็หน้าจั่วสองชั้นกลายก็ต่อมาอีกอ่ะง่ายนิดเดียวความรู้มสองจิ๊บจิ๊บ แค่นี้ข้อสอบห้าข้อทำให้ไม่ได้เต็มนะเรื่องโรงเรือน ใครไม่ได้เต็มทำยังไงดี แต่ครูมั่นใจว่า สองทับสิบสี่ ที่มาเรียนออนไซต์วันนี้ได้เต็มแน่นอนนะคะเรื่องโรงเรือนห้าข้อห้าคะแนน สต็อปเลยลูก